รู้ตัวบ้างไหมว่า ดิ้นไปตอนนี้ ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ยังจะฝืน ต่อไปอีกอย่างนั้นเหรอ <laughs> น่าสมเพชจริงๆ จะสู้ไปถึงเมื่อไหร่ฮะ นายไม่เห็นข้างหลังหรือยังไง เห็นในร่างไร้วิญญาณที่ห้อย อยู่ตรงกำแพงนั้นหรือเปล่าล่ะฮะ ร่างที่ไร้วิญญาณ ไร้สิ่งเหนือเจือกุล นายไม่เหลืออะไรแล้ว นายไม่เหลืออะไรให้ สู้อีกต่อไปแล้ว ยอมอยู่ตรงนั้นซะดีกว่านะ ขัดขืนต่อไป ก็ช่วยอะไรไม่ได้อะ ก็ยังคงจะเจ็บปวดทรมาน อยู่เหมือนเดิมแหละ ทำไมไม่ ตามเพื่อนไปลงนรกซะล่ะฮะ ทุกอย่างมันถูกตัดสินมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่มีทางที่จะสู้ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วจะขัดขืนชะตากรรมไปทำไมฮะ ไร้สาระจริงๆเลย นายฟังฉันได้ดีนะ จะเลือก ตายอย่างทรมานหรือจะให้ฉันช่วยสงเคราะห์ให้กันล่ะฮะ <laughs> แหม ช่างน่าเศร้านะ ถ้าเลือกอย่างนั้นแล้วก็ อืมไหนดูสิ เอ๊ นึกออกแล้ว อ่าอลิสใช่ไหมฮะ น้องสาวที่นายหวงแหนมากมายนะฮะอลิสอืม ใช่เลย เด็กสาวน่ารักหน้าตาจิ้มลิ้ม <laughs> ใช่เลยทรมานอย่างนั้นแหละ ฉันบอกได้ได้เลยว่า นายเลือกทางผิดแล้วเหรอฮะ อะไรกัน ที่อย่างนี้มาอ้อนวอนให้ฉัน ปล่อยไปอย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันปล่อยนายไปไม่สิถ้าฉันปล่อยน้องสาวนายไป เธอก็ต้องกลับมาแก้แค้นฉันอย่างแน่นอน สายเลือดน่ะ ไม่มีทางทอดทิ้งกันอยู่แล้ว ยิ่งคนตระกูลโฮมุนครุสอย่างนายด้วยแล้วนะ โห งั้นฉันต้อง จบเรื่องราวที่ คาราคาซังมาหลายปี ตอนนี้ซะแล้วเหรอนะ